ใต้บ้านเรามีไฟ ไม่ได้รวยแต่ใจมันใหญ่ เสียงคลื่นกระแทกฝั๊ง เหมือนเสียงฝันเธอยังไม่ไป หยาดเหงื่อคือต้นทุน ชีวิตนี้ไม่มีใครให้ สู้ใต้ไฟนีออน สู้แบบคนใต้ตัวจริงในไฟ บ้านอยู่ริมเล แต่ฝันอยู่บนฟ้า กระเดแต่ฟังเที่ยวบ่ได้หัวใจมันบ้า เปิดรถแค่เป่าเก่า ผ่าฝนตามกลางทาง เปิดฟังบทเพลงใต้ ให้หัวใจมันซู๊ไป ไม่มีแบงค์พัน มีแต่แรงฮึด ล้มแล้วลุกเหมือนเรือชนคลื่น เสียงแม่บอกให้ทน เสียงพ่อสอนให้สู้ ใต้อย่างเราไม่กลัวฝน เพราะใจมันรู้ว่าต้องสู้ภัย ใต้บ้านเรามีไฟ ไม่ได้รวยแต่ใจมันใหญ่ เสียงคลื่นกระแทกฝั๊ง เหมือนเสียงฝันเทยังไม่ไป หยาดเหงื่อคือต้นทุน ชีวิตนี้ไม่มีใครให้ สู้ใต้ไฟนีออน สู้แบบคนใต้ตัวจริงในไฟฟ้า ใต้บ้านเรามีไฟ ไม่ได้รวยแต่ใจมันใหญ่ เสียงคลื่นกระแทกฝั๊ง เหมือนเสียงฝันเทยังไม่ไป หยาดเหงื่อคือต้นทุน ชีวิตนี้ไม่มีใครให้ สู้ใต้ไฟนีออน สู้แบบคนใต้ตัวจริงในไฟฟ้า จากยะลาไปสุราษฎร์ จากตรังถึงพัทลุง เสียงแร็ปของเด็กใต้มันดังขึ้นในคลื่นในลมพรุ้ง ไมค์ในของเด็กตรังศักดิ์ศรี บ้านเกิดอยู่ในใจไม่ลืมทุกที สู้เพื่อพ่อแม่ เพื่อคนฟัง เพื่อฝัน ใต้แดดใต้ฝน ใต้ใจใต้วัน ไฟนีออนส่องทางกลางเมืองไทย แต่ไฟในใจมันสว่างกว่าใคร ใต้บ้านเรามีไฟ ไม่ได้รวยแต่ใจมันใหญ่ เสียงคลื่นกระแทกฝั๊ง เหมือนเสียงฝันเทยังไม่ไป หยาดเหงื่อคือต้นทุน ชีวิตนี้ไม่มีใครให้ สู้ใต้ไฟนีออน สู้แบบคนใต้ตัวจริงในไฟฟ้า ใต้บ้านเรามีไฟ ไม่ได้รวยแต่ใจมันใหญ่ เสียงคลื่นกระแทกฝั๊ง เหมือนเสียงฝันเทยังไม่ไป หยาดเหงื่อคือต้นทุน ชีวิตนี้ไม่มีใครให้ สู้ใต้ไฟนีออน สู้แบบคนใต้ตัวจริงในไฟ